ดีค่ะ กาย ซี อี โอ ไร่แม่นายพะเยาค่ะ กายก็เป็นหนึ่งใน สามสิบ ผู้เข้าร่วมโครงการ Kubota กล้าท้าปลูกปี สองพันยี่สิบสาม นี้ค่ะ คลิปนี้จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ ว่าที่ไร่เรานำ KUBOTA Crop Calendar มาใช้ประโยชน์ยังไงบ้างค่ะ ทั้งในส่วนของนาไร่แม่นาย และสวนไร่แม่นายค่ะ ผ่านบัญชีทางการของสยามคูโบต้าค่ะ ใช้เพียงแค่เบอร์โทรศัพท์เราในการลงทะเบียนค่ะ พอล็อกอินเข้ามาแล้วก็จะเป็นข้อมูลของไร่เราค่ะ เราสามารถเลือกสร้างแปลงตามพื้นที่ที่เราต้องการได้เลยนะคะ มาดูโซนนาดำข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ไร่แม่นายก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นข้อมูลที่เราได้ทำไว้ทั้งหมดนะคะ เขาก็จะบอกว่าขั้นตอนต่อไปเราสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรนะคะ โดยเราสามารถปรับข้อมูลในแต่ละหัวข้อในแต่ละขั้นตอนได้ด้วยตัวของเราเองได้เลยนะคะ นาแต่ละประเภทก็จะมีขั้นตอนที่ไม่เหมือนกันนะคะ แถบอันที่สองจะเป็นการแสดงรายรับรายจ่ายนะคะ โดยสรุปนะคะ ของในแปลงนั้นๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายของนาคูโบต้าในแปลงนี้นะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงขั้นตอนปัจจุบันค่ะ ตอนนี้เรามีค่าใช้จ่ายทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะ แปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะทุกคน นี่ผลผลิตก็ยังไม่ออกมานะคะ ก็รายได้ก็ยังเป็นศูนย์ด้วยนะจ๊ะ ใจเย็นๆก่อนนะทุกคน ต้องตกใจนั้นนะคะ เราสามารถบันทึกในทุกขั้นตอนได้เลยนะคะ ว่ามีค่าใช้จ่ายใดๆเกิดขึ้นนะคะ จะได้สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงออกมาค่ะ แล้วค่อยนำไปหักลบนะคะ กับรายได้จากการขายข้าวของเราค่ะ จะกำไรหรือขาดทุนก็จะรู้กันตอนนี้ละค่ะ เราสามารถอ้างอิงปฏิทินการเพาะปลูกในทุกขั้นตอนการผลิตได้เลยนะคะ เราสามารถปริ้นมาดาวน์โหลดมาอ่านได้เลยนะคะ มีข้อมูลสำหรับนาทุกอย่างประกอบกันเลยค่ะ แล้วก็ยังมีเกร็ดความรู้นะคะ ในการปลูกนะคะ แนวทางป้องกันและกำจัดศัตรูในนาข้าวของเราค่ะ องค์ความรู้ที่คูโบต้ามีให้เราแน่นมากเลยค่ะ สามารถค้นคว้าได้ตลอดเลยนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ที่ไร่แม่นายก็เพิ่งเจอเพลี้ยกระโดดในนาข้าวค่ะ ก็โชคดีที่ได้ข้อมูลจากคูโบต้ามาช่วยในการแก้ปัญหาได้ทันท่วงทีค่ะ นอกจากปฏิทินการเพาะปลูกแล้วก็ยังมีนานาสาระความรู้นะคะ ที่เกี่ยวกับการทำการเกษตรของเราค่ะ เทคนิคต่างๆในการเพิ่มผลผลิตในนาข้าวและการเกษตรของเราค่ะ นอกจากนั้นยังมีตัวช่วยในการดูปริมาณน้ำนะคะ ในแต่ละภาคค่ะ นอกจากนานะคะ เราก็ยังมีส่วนที่เป็นไร่นะคะ เราก็สามารถสร้างแปลงของเราได้เลยนะคะ จาก จี พี เอส ที่มีอยู่นะคะ วิธีง่ายมากๆเลยก็เราก็ต้องกดรหัสไปรษณีย์เราก่อนนะคะ เสร็จแล้วทำการพลอตจุดของพื้นที่ทั้งสี่มุมนะคะ อย่าลืมใส่ชื่อแปลงเพาะปลูกนะคะ ระบบก็จะช่วยคำนวณพื้นที่ของเราให้โดยอัตโนมัติเลยค่ะ เราสามารถเลือกชนิดพืชที่ปลูกได้เลยค่ะ ข้าวพืชไร่พืชสวนได้หมดเลยค่ะ หากไม่มีเราสามารถใช้อื่นๆได้ค่ะ แล้วทำการระบุพันธุ์พืชค่ะ อัปโหลดรูปภาพลงได้เลยนะคะ สามารถบันทึ ขั้นตอนเพาะปลูกโดยละเอียดได้เลยค่ะ และสามารถบันทึกรายรับรายจ่ายในทุกขั้นตอนได้เลยค่ะ เราสามารถปรับแก้ทุกอย่างได้ตามความเหมาะสมได้เลยนะคะ ยังมีบอกราคาด้วยนะคะทุกคน และยังมีบทความเกษตรสมัยใหม่นะคะ มาให้เราเลือกอ่านได้ตามความสนใจได้เลยนะคะ บอกได้คำนี้ว่าเพลินมากๆเลยค่ะ ยิ่งอ่านยิ่งสนุกค่ะทุกคน ลองดูเผื่อมีเทคโนโลยีไหนที่เราสนใจและอยากสามารถนำมาใช้ได้นะคะ เทคโนโลยีที่สามารถช่วยให้เราเพิ่มผลผลิตและก็ลดต้นทุนได้นะคะ มีมากมายเลยค่ะทุกคน ลองไปอ่านกันดูนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมไปเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเกษตรกรรุ่นใหม่ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ